ที่ไม่ขยับ อ่านปากพี่เอได้ทันที
ว่า
หล่อมาก
มีอย่างนี้ด้วย
มีขำด้วยมีขำด้วย
โอเคนั้นเราไปฟังเฉลยกันนะคะว่าณเดชน์อ่านปากพี่เอถูกหรือเปล่านะคะไปค่ะ
พระเอกเรื่องนี้ดูกี่ทีก็หล่อมาก แซ่บมากค่ะ
โอ้ผิดไปประโยคเดียว แต่ <coughs> ตอนแรกแอบตื่นเต้นนะ
ค่ะ
อืม คุณตื่นเต้นเพราะคุณนึกว่าใคร
ได้แต่ว่าได้ที่ เขาวิเคราะห์สรีระได้ไง
ครับ
เขาวิเคราะห์สรีระได้แต่ตอนนี้มันจริงๆมันมีประโยคต่ออีกแต่ขอขั้นถามนิดนึงตอนนี้ก่อนว่าโล่งไปเปลาะหนึ่งหรือยังตอนแรกคิดว่าเป็นเขาหรือเปล่าคะ
<coughs> ตอนแรกคิดว่าเป็นไม่ตอนแรกไม่คิดว่าเป็นพี่เอ
คิดว่าเป็นใครคะ
คิดว่าเป็น somebody
เอ้ย
ไม่รู้ไงเราไม่รู้ไงก็แบบแหมแบบว่าเกิดนำมาซะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอ้าก็คนนี้เขาก็เป็นสาวสวยนะ
ถูกต้อง
รู้ใจ
เขาก็รู้ใจนะ
คนสนิทรู้ใจ
ใช่ไหม
และสนิทนะ
ใช่ สนิทมากเข้าใจเลย
ถือว่าถูก
ขอบคุณทีมงานมาก <laughs> นี่มันหลอกลวงกันชัดๆนะฮะ
แหมไอคนหล่อลวงแต่มันยังไม่หมดเท่านี้ค่ะคุณคะ
จริงเหรอ
มันยังมีอีกค่ะ
พี่เองพูดต่ออีก
มีพูดต่อค่ะเดี๋ยวเราต่อไปค่ะ
พี่เอขอให้
โอ้ พี่
เฮ้ย
เอขอให้
ค่ะไป
มากนะ
ใกล้เคียงมากนะ
ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากครับ
ค่ะ
ประโยคท้ายเนี่ยปากขยับน้อยนิดนึง
แต่พี่เอพูดนะคะไม่ได้ช็อกโบท็อกแต่อย่างใดนะคะพี่เอพูดจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ
โอเค ได้ฮะ
ไปค่ะ
พี่เอขอให้หนังเรื่องนี้ ปังปัง รายได้ถล่มทลายร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านไปเลยค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะเมื่อกี้ตอนที่เขาพูดรูปปากมันอ่านยากเนาะ
ไปเลยค่ะ
เออ
มันแบบไปเลยถ้าปกติคือต้องแบบไปเลยค่ะ
ลิ้น ไปเลยค่ะลิ้นขยับอันนี้ลิ้นไม่ขยับอ่านปากยากนิดนึง
ผมอ่านเป็นจาไมก้าอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเออ
โอ้จริงเหรอพี่ไปขนาดนั้นเลย
หรือไม่ก็ฮานาก้ามีอยู่สองอันนะฮะ
อ๋อหิวเลยเนี่ย
ถ้าพี่จะฮานาก้าจาไมก้าแล้วมันมีไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ
มีอีกเหรอฮะ
มีอีกค่ะ
มีอีกเหรอครับค
ในประโยคต่อไปอันนี้ขอให้ณเดชน์ต้องตั้งสติมากๆ
รั้งนี้จะไม่พลาดเลย
โอเค
ใช่ค่ะอ่ะเราไปลุ้นกันค่ะว่าประโยคต่อไปของพี่เอคืออะไรไปค่ะ
ท้ายนี้พี่เอก็ขอฝากถึงพี่พี่ GDS ทุกคนนะคะ ว่าตอนนี้คิวพี่เอว่างอยู่นะคะ พร้อมจะเล่นหนังให้พี่พี่ GDS ทุกคนนะคะ คิวว่างตลอดทุกวันทุกวินาทีเลยค่ะนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ <laughs> โอเคนะคะ อ้อนแล้วนะคะ อ้อนค่ะ
พี่เอขอท้าณเดชน์กับประโยคสุดท้ายไปค่ะ
ถูกต้องขอบคุณครับ
คนหล่อลวงด้วยนะเข้าวันที่3
ยัง
ธันวานี้ถูกลงภาพยนตร์นะครับ
อ๋อ
ไปดูกันได้นะครับ
ภาษาใต้
ไอคนลอกลวง ไอคนล่อลวง ไอคนล่อลวง
เออขอบคุณพี่เอคร
ภาษาใตั้พี่เอฝากมาเป็นภาษาใต้ปรบมือดังๆให้กับพี่เอด้วยค่ะ
บ ขอบคุณพี่เอครับผม